สวัสดีครับผมซีโร่เอง ตอนนี้เราก็ <laughs> ผมไม่ได้อัดคลิปเมื่อวานขอโทษด้วย ไม่ก็เมื่อวานผมขี้เกียจอะ วันนี้ผมก็เลยอัดคลิปไถ่โทษที่ไม่ได้ลงเมื่อวานนะ ก็มาเล่น Dead Rails ด้วยอาชีพม้าแอดมินเรากลับมานะ เอาหมามาปล่อยใส่รังโจร ก็จะจบเกมแล้ว ตาเมื่อกี้อ่ะหัวร้อนมาก อยู่ดีๆโดนฟ้าผ่าตายอ่ะ โคตรโหดเอา มา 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 หมากัดหมาตาย โอ้ย ชิบหายเลย ไปเลยครับ โอ้โห ตาย หมาตายตัวเล็กเลย สงสัยไม่ได้ปล่อยใส่รังโจรหรอกหมาตายคารังโจรหน่อย ไปเลยลูก ว้ายผิดมอง โอ้ย ผมว่าหมาผมไม่น่ารอดนะ เอามัน ตายเบิดไปหาเชียบเรียบร้อยครับผม แต่ไม่เป็นไรมันก็ตัดกำลังได้อยู่ โอ้ยไอ้รถไอ้โอ้ยตาย เดี๋ยวก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวจะได้จบเกมแล้วได้อาชีพมาสุโนดแอดมินเอากลับมานะ ดูก่อนว่าคืนนี้มันเป็นคืนอะไรถ้าคืนฟ้าผ่านี่ลืมมาสายล่อฟ้ามา เดี๋ยวออกไปเอาก็ โอ้ยอยู่ไกลซะด้วย โอ้โห มากัดม้าตายโอ้ยหมากัดม้าตาย เอพิวฟูวันเดียวอาชีพหายหมดเลย ทั้งหมดท้องหน้าโง่แล้วก็ ต่างๆนานานั่นแหละ ไม่ตีนิโคลานะกลัวยากเกินเน็ตก็กักกาเพื่อ นี่ เปิดเลย 4 นาที อ้าว โอ้จิ๊บหายแล้วคืน บัตรมูล โอ้โห น้อง รอดไหมน้องกลัว พี่ชายครับคืนนี้บัตรมูลนะครับ จบสิ้นแล้วชีวิตสัน ถ้าไอ้พวกข้างนอกบักก็ดีใหญ่นะ ขอเถอะ เฮ้ยเอานั่นหมาเอาหมายังไม่ตายเลย เว้ยกัดมัน โอ้ยโอ้ยกระสุนกระสุน นี่ไง หมาล่อหมาไปแล้ววะ รอดไหมเนาะตัวฉัน อุ้ยไปอยู่ท้ายๆสะพานน่ะ ตกไปก็ไม่เป็นไรหรอก ตาย ตาย ทำไมไม่ตายวะ อุ้ย เอาหนี ไหนๆพวกข้างนอกก็บักแล้วไม่เข้ามา ตายไปหมด ซดน้ำมันงู เด็ก อุ้ย มันไม่ได้บักมันกำลังวิ่งเข้ามา เฮ้ยซิกแซกเหรอ ปังปังปังปิงอีกต่างหากครับผม เฮ้ยฝีมือผมก็ไม่ธรรมดานะ โอ้โห รอดไปเนาะ Holy water ไปได้ลูก ตายตาย แดด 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 วิ่งวิ่งไปแล้ว วิ่งครับวิ่งครับโอ้โห และผมก็รอด อุ้ยเกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ อุ้ยช็อตเมื่อกี้ มีโอกาสตายสูงมากเลย รอดมาได้ไงก็ไม่รู้ ฮะแล้วโจรตัวเดียว โอ้ทำอะไรไม่ได้หรอกน้องโอ้โอ้เป่าไม่นิ่งเป่าไม่นิ่ง อุ้ย นี่มันคือมาหลายแต่ละ Snake oil Snake oil กูไปละไปละไปละ อุ้ยมันคือมาหลายเถอะล่ะ มาดิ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  มาดิมาดิ มาดิ มา โอ้เกือบไม่รอด แล้วก็จบแล้วครับทุกคน อาชีพม้า ได้หรือเปล่าไม่รู้ รอไปดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนี่เป็น part แรกก็ขอขอบคุณที่คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย